ต้มครัวซองต้มครัวซองต้มครัวซอง
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามน้องตะวันปันยิ้มด้วยค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องตะวันปันยิ้มด้วยนะคะ
ขา
หุงข้าวเหรอคะ
จ้า
แล้วทำกับข้าวอะไรคะ
ข้าวผัดรวมมิตรไข่ดาว
โอ้โห น่ากินจังเลย
เดี๋ยวรอข้าวหุงก่อนเราจะมาหั่นแฮมเป็นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วเราจะมาหั่นกัน
ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะปัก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 
แฮมก็มาแบบนี้แล้ว
ค่ะ
ปัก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 
ทำไมสิทำไมสิ หอดมหอมดูสิมันหอมไหม
เราจะมาทอด
เออ
เสร็จแล้วเรามาทอดกัน
โอ้ กระทะสวยจังเลย
แม่อันนี้มันมาพร้อมอันนี้เราอันนี้ก็มาพร้อมอันนี้เราเอาอันนี้มาอยู่กับอันนี้อันนี้มาอยู่กับอันนี้
ค่ะ
ทอดโดดโบตรงตรงตรง
อืม
เราจะมาหั่นนี่ เนื้อเราจะมาหั่นเนื้อ
ค่ะ
เอาไว้ไอ้นี่กันเราจะใส่แฮมลงไปก่อนมะเขือเทศ มามามา มามามา ต้องใส่มะเขือเทศลงไปในนี้กันเลย อย่างอื่นเราจะใส่มะเขือเทศลงไปในนี้นะ
ไหนอันไหนคะ
นี่ไง
โอเค ผัดเลย
เสร็จแล้วเราก็ตักไปใส่อีก ตักให้มันเยอะๆนี่เยอะแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ระวัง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  มะเขือเทศก็เยอะแล้วเราก็ต้มไป ต้มครัวซองต้มครัวซองต้มครัวซอง
โอเคสุกหรือยัง
แล้วเราก็รอมันพักไว้ เสร็จแล้วเราจะมาหั่นเนื้อให้มันกลายเป็นวงกลมเป็นนี้พอ
อือฮึ ปัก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 
ก็จะได้เป็นแบบนี้
โอเค
ก็เอาไปต้มเลย
โอเคเลย
แล้วเราก็จะมาผัดกัน
ไป
ทอดไปเลย
กระทะสีสวยจังเลย
กระทะนี้อันนี้อันนี้
โอ้ มีข้าวโพดด้วยใส่ข้าวโพดด้วยเหรอคะ
ปอกเปลือกก่อน
ใส่ไข่ลงไป โอ้โห มีอะไรอีกมีอะไรอีก ใส่อะไรคะอันนี้คืออะไร ใส่ไข
ใส่ท็อปปิ้งลงไป
่ ใส่ท็อปปิ้งลงไป
ท็อปปิ้งจะเป็นสีรุ้ง
ไหนขอดูท็อปปิ้งหน่อยค่ะ
นี่ไง
ในไข่อะค่ะท็อปปิ้งในไข่อะค่ะ โอ้โห
หลากหลาย
หลากหลายสีเนาะ
ค่ะ
โอ้
วางไว้ได้
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย ถ้าเวลาหนูบ๊ายบายหนูก็
เหรอโอเคเลยอย่าลืมมันฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้น้องตะวันปันยิ้มด้วยนะคะบ๊ายบาย